อย่างงวดที่แล้วนะครับสามตัวนะครับให้โชคสามตัวนะครับเห็นเลยนะครับวันนี้มากลางวันหน่อยหนึ่งครับยังไม่ดึกนะครับทุกคน งวดที่แล้วให้สามตัวตรงๆนะกับ หัวกลับหางนะครับถูกสามตัวถ้าใครซื้อเป็นนะครับมีคนถูกสามตัวอยู่ทุกคน ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมรายงานตัวกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เต่าพันปีนะครับ หินเหมือนหินคล้ายเต่านะครับพันปี คือตรงนี้เองนะครับเป็นสถานที่หลวงปู่สวงเคยเอาบาตรมาซ่อนไว้นะครับ ก่อนที่จะไปกระท่อมไม้พยุงตรงนู้นนะครับนี่คน ตรงนู้นนะครับต้นไม้พยุงก็บาตรจะอยู่ตรงนี้นะซ่อนไว้ใต้หินนะครับ ด้านบนหินก็จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเต่าพันปีนะทุกคนเหมือนเต่าพันปีนะครับ ในพิทัศน์ก็ฝันนะครับฝันเกี่ยวกับตรงนี้นะครับเกี่ยวกับหลวงปู่สวงมานั่งบนสมาธิบนเต่าตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็น ที่ซ่อนบาตรเอาไว้นะครับที่เราเคยมาถ่ายทำก่อนนู้นนะครับเป็นบาตรเก่านะครับ บาตรเก่าโบราณหลวงปู่สวงที่อยู่ตรงนี้นะครับเราเอาไปถวายที่กระท่อมละสังขารแล้วนะครับ แต่วันนี้ที่ผ่านมานะครับที่แอดมาเอากลองคืนนะครับ ปรากฏว่าออกลาวไปแล้วสี่ตัวนะครับก็เลยต้องมาเอาอีกนะครับเพื่อ ไปเที่ยวต่างประเทศวันนี้เพื่อ เอฟ ซี ได้โชคเพื่อถูกสี่ตัวอีกนะครับพิมพ์รอไว้เลยครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมพิมพ์รอไว้นะครับ พิมพ์รอไว้แล้วก็แชร์ไปเยอะๆเลยนะครับแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับซุ้มเสียงเป็นไงเอ่ยชัดไหมครับ <coughs> อ่ะพิทัศน์ไปก่อนนะครับทุกคน อ่ะเสียงพิทัศน์อาจจะอยู่นู่นด้วยนะครับ อ่ะ พิทัศน์ไปนู่นนะครับไมค์อยู่กับพิทัศน์ด้วยนะครับแต่อยู่นี่ ตามไปตามไปทุกคน ดูตรงนี้ก็จะเป็นหิน พลานหินนะครับ เป็นหิน นะครับยังรกยังลงรังอยู่นะครับ อ่ะ มากลางวัน นี่ครับ นี่ครับเต่าพันปีนะครับทุกคน เป็นพลานหิน นี่ทุกคนนี่ก็เหมือนหลังเต่าเหมือนกันนะตรงนี้นะ มาเลยครับ ถ้ามองตรงนี้นะครับเหมือนเต่า เต่าพันปีนะครับ นะครับ นี่นะครับตรงนี้ข้างล่างนี่เป็น เป็น กลางคืนมองไม่ค่อยชัดกลางวันดูชัดนะครับทุกคน <coughs> นี่นะครับ แดดร้อนนะพี่ทัศน์ <coughs> พี่ทัศน์เป็นไรชน โอ้หัวล้านหมดเลยนี่
ท่านลงโทษแล้วเนี่ยเอาอายุไปพี่ห้าสอง
เอาอยู่ไปห้าสอง
อายุห้าสอง
<coughs> ท่านลงโทษบ่
คน
ท่านลงท่านลงโทษแล้วบ่
ครับ
โดนตรงไหนเมื่อกี้นี่
นี่
พี่ทัศน์โดนเตาลงโทษแล้ว
เอา
อ่ะไม่เป็นไรท่านโยกเฉยๆว่าเรียนวิชามาหมดยังแข็ง ยัง
ยังแข็งไม่พอ
ยังใช้ได้หรือเปล่าทนไหม นะครับอ่ะ
นู่น ด่วนเลย
ล้มอีกแล้ว
ล้มไปแล้ว
ดูเบีย
ฮะล้ม
ล้มเองอ่ะพี่ทัศน์ไม่ได้โดนบ่
ล้ม
ไม่ใช่ดู
ไม่ได้โดนทำไมล้มเนี่ย
ล้มเองงั้นน่ะ
ล้ม ทั้งสอง
ฮะ
ล้มสองเล่มเลยอ่ะ
เล่ม
ส่งเล่มเลยนะครับ เอฟ ซี น่าจะจับทันนำกิจภาพนะ แสดงว่าท่าน
ห้าเหรอ
ล้มล้มแต่ว่า
<coughs>
หัวก็ชน
ไฟ ไฟมันไม่ดับอ่ะพี่ทัศน์
ในเลขอ่ะ
เลขกำลังจุด
แสดงว่า
สองเทียนสองเล่มมันล้มอ่ะ
นี่เลย
แสดงว่าเลขท่านให้แล้ว
อ๋อ
หัวก็ห้า
หัวหาได้หัวโนเลย
หัวโน
หัวโนเลย หัวโนเลย ไม่ใช่ห้าเลยหัวโนเลย
ใจห้าแล้วโนเลย
อืมเนาะ ทำบาปกันเนี่ยนะทุกคน
เทียนลม
<coughs> อยู่ๆก็เทียนล้มเลยครับ
เดี๋ยวเรา
ล้มมันไม่ดับมันเลย
เอาขึ้นเนาะ
เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นนายกช่วยหน่อยครับเพราะว่า ล้มแล้วถ้าเรา อย่าเดินข้ามนะครับอย่าเดินข้ามคนล้มเนาะ
นี่ครับไม่เคยให้ถูกมาแล้วสาม
เราต้องช่วยใช่ไหม
ต้องช่วยครับ
ตัวครับท่านผู้ชม
อืม
เลยต้องตามต่อให้ เอฟ ซี ครับ
สี่ตัวเลยครับ
เบอร์อะไรเสียเบอร์อะไรเสีย
เข้าทั้งสี่ตัวเลยเหรอ
เลขลาวสี่ตัวเลย
โอ้เด็กลาวเขาสี่ตัวเลย
อืมแล้วเข้าไทยอีกต่างหาก
เข้าไทยสามตัวเลยครับตรงนี้นะครับตรงหินเนี่ย
เข้าไทยสามตัวครับ
งวดที่ผ่านมาไปดูคลิปได้เลยนะเข้าสามตัวเลยครับ
โอ้โห
เอฟ ซี รอรอคอยทั้งประเทศนะครับตรงนี้นะครับเลขเต่าพันปีนี่ตรงนี้นะ
เลขเต่าพันปีครับนี่หัวคือลักษณะหัวครับ
ถึง
หัวหัวเต่ากับหัวปมเหมือนกัน
เหมือนกันโนเลยครับนี่
โนแล้วครับ
อ่ะพี่ทัศน์ดูเลขเอาเพื่อเพื่อกลางวันนะครับเห็นไหมครับ
ที่มันที่มัน
หัวเตะ
<coughs> พี่ทัศน์จะมองเห็นเลขนะครับในวันนั้นไม่ได้จุดเอานะ
ไม่มีใครดู
แต่ว่ามองเห็นในใน
นั้น
เนี่ยในนั้นน่ะ
วันนั้นเนาะ วันนั้นที่เห็นหกตัวตรงไหนเนาะลืมแล้ว
นี่มาทางนี้
น่าจะแถวนี้แหละ ศูนย์หกเจ็ด
นี่เห็นไหมขาวๆน่ะปักแล้ว
ครับ
สามห้าสองเห็นตรงนี้
ขาวๆปักแล้วนะเห็นไหม น่ะเฉพาะเราวันนั้นทำไมถึงเห็น
อะไรนะ
ฮะ
เขาไปเห็น
ตรงนี้เป็นถ้ำนั่นเนี่ย
ถ้ำเลยเนาะ
เนี่ยแค่เหมือนดินปิดไว้เฉยๆ
มาส่งตรงนี้ ได้ไหม
ได้ได้ ทัดชี้เลยมันมันลายกล้องอ่ะ
ไม่ได้หรอกมั้ง
เอาไป
อ่ะ
ดูว่าศพตรงนี้ได้ไหม
ไหนไปทัดห่างๆก็ได้อ่ะชี้เลยก็ได้เพราะว่ากล้องมันไปเยอะไม่ได้
ไหนตรงไหน
ไกลๆเด้อ
ครับ
อันนี้เอาเลขลาวเลขไทยก็ได้ เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่ะเห็นแล้ว
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
แปด
อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
อันนี้แปดด้วยป่ะ
โอ้
ไอ้ชา
เจ็ดศูนย์หนึ่งเอาจะสี่ตัวเลยบ่
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เข้า
โอ้สี่ตัวเลย
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
สี่ตัวเลย
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดอู้
อ่า
ครับ
ทุกคน พิมพ์เลยนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
สี่ตัวเลยท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชม
อ่ะเจ็ดศูนย์
เต่าล้านปีครับ
มาดู นี่เจ็ดนี่ศูนย์นี่หนึ่งนี่แปด
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ดูไป คล้ายๆกับเลขเก้ามันแต่ไม่เอาหรอกเอาแปดดีกว่ามันชัดกว่า
แปดชัดกว่าครับ
ครับ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งแปด แต่อันนี้เราดูเป็นแปดก็ได้
อืม
ก็เลยเอาสูตรดีกว่า
เอาไหม
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดพิมพ์ให้หน่อยเอฟ
วันนั้น วันนั้นผมเห็นตรงนี้
ซีพิมพ์หน่อย
สามห้าสอง
เจ็ดพิมพ์หน่อยครับ
นี่นี่เด้อนี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม
ครับ เยอะอยู่แต่เราอย่าไปเอาเยอะเอาแค่นี้พอเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
มีกระดาษมาเขียนไว้เลยครับ
มองเห็นเป็นตัวไหนบ้างเนี่ย
ไม่ไม่มีพี่กระดาษ
พิมพ์มาเลยนะคะท่าน
ไม่รู้อยู่
ด้าน
ผู้ชม
ตรงไหน
เลย
ไม่นิดอ่ะเอากระดาษนะครับ เราได้เลขแล้วเราไม่ต้องเยอะนะครับได้แล้วนะทุกคนเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
โอโย
อายุภาษาเขมรบ่
เห็นเลยท่านผู้ชม
อืม
วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับทุกคน
พี่ชอบโยกปรีเคยกินเอากรอยกุยวับ
อืม
โอ้ย เปลี่ยนรมโพรมไซออกอยู่นะ
ฉลาด
เป็น
ฉลาด
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดเอาพิทัศน์เขียนนะครับ เข้าไปส่งเลยนิดนะ ใกล้ๆเลยอ่ะฮะ อ่ะคนนะครับนี่นะครับเลขตัวเองเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดเลย
เป็น เต่าพันปีครับ
พันปี
นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะที่
เต่าพันปีครับ
ครับ
พิทัศน์เห็นนะคะเป็นเจ็ด
อืม
ศูนย์หนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนบ้างนะคะพิมพ์เข้ามาเลยนะคะว่าอันนี้เลข
ที่ โชคมาแล้วสี่ตัวครับ ในเลขไทยสอง
อันนี้ตำลาวเนาะ
นี่ครับไอ้สามตัวครับท่านผู้ชม
ตำลาวนะคะท่านผู้ชม
ถูกกันเยอะมากเลยครับต้องตามต่อ
เต่า นี่คือเต่า เต่าพันปีนะคนอ่ะ พี่ทัศน์ไปโชว์ตรงหน้าเนินหน้า ที่เห็นนะครับอ่ะ
โอ้ตัดเนี่ยกระเดาก็
อ่ะหัวโนนะครับทุกคนนะครับ โชว์ตรงไหนดี
ไม่คิดอะไรกันหรอก
นั่งดีกว่าพี่
อืม
อืมอันนี้ก็ได้
ถ้ายืนเราเหมือนยังไงไม่รู้เลย
เออนั่งก็ได้ครับ
อืม
นั่งให้ เอฟ ซี ดูชัดๆหน่อย เ
ดู เต็มเลยเต็มเต็มเลย
ต็มเต็มเอาหัวโนนะครับ
โอ้ยทำบาปคุณทัดแท้
อ่านทุกคนดูดีๆนะครับ
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดบ่
ครับเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อืมเจ็ดศูนย์
อืม
ดูไปดูมาเปลี่ยนอีกนะเลขหลวงปู่
อืม
อืม โอ้
อุ้ยเนื้อนัดเนี่ยอ่อนเนาะ
ย อืม
อืมนะครับ มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี พี่ทัศน์อ่ะ
อันนี้เจ็ดเราตีเป็นหนึ่งก็ได้นะพี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด
ครับอืม
พอเลขเจ็ดกับหนึ่งมันจะมาอย่างนั้นเลย
เอา ครับ
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดแปดก็ได้หนึ่งหนึ่งก็ได้มันเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะเอาตีเอากันแล้วกันครับ
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด อืม แล้วแล้วงวดที่ผ่านมาพิทัศน์นะครับ
งวดที่ผ่านมาเห็น
งวดที่ผ่านมาที่ เห็นว่าเข้าสี่ตัวเข้าสามตัวครับ
ตรงนี้พี่ ตรงนี้จะเป็นเข้าสี่ตัวคือผมเห็นครั้งแรก
อืม ครับ
สามห้าสอง
อืมสามห้า
แต่หลวงปู่ให้กลับหัวเลขสองก็เลยตีเป็น
อืม
สามห้าเจ็ดหก
อืม
เลยออกมาเต็มๆเลย
สามารถ
งวดที่
ออกมาออก
สี่ตัว
งวดงวดก่อนเนาะ
มาเต็มเต็มเลยครับ
ครับ
สี่ตัวเลย
สี่ตัวเลย
ครับสี่ตัวเลยออกมาเต็มๆแล้วก็เลข
แล้ว ตอนรัฐบาลไทย
ศูนย์หกเจ็ด น่าจะเห็นตรงนี้แล้ววันนั้น
ครับ
จำไม่ได้เพราะกลางคืนกับกลางวันไม่เหมือนกัน
จ้ะ
อืม
ครับเห็นตรงนี้ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเจ็ด โอ้ยเยอะแยะพี่เลขถ้าเรามอง
แล้ว แล้วปู่ให้มาจุดธูปหกสิบดอกด้วยเนาะวันนั้นแต่
ครับ แล้วก็จุดหกสิบดอกแล้วก็ธูป
ที่พันเดียว
ธูปเหมือนพระพุทธรูปก็ยังอยู่ครึ่งหนึ่ง
ยังมีเลขไหมนะ
ครับยังมีเลขสองอยู่ตัวเดียว
เลขศูนย์หาย
อีกสองอยู่ตัวเดียวเลข
ครับ
ออกไปแล้ว
ตัวหาย
สอง
อันนี้คนในซอง
อืม
เด็กลูก
นะครับท่านผู้ชม
เดิน
อันนี้สองตัวเดียวนี่
งวดที่แล้วเข้าสี่ตัวไอ้สามตัวตรงๆครับท่านผู้ชม
นี่เลขสองอันนี้ก็สอง
สองอืม
เอ็มร้อยนี้รองวดต่อไป
เอ็มร้อยรองวดต่อไปครับ
ผมไม่เปิด
ไม่เปิดนะครับเพราะว่าได้เลข
ครับอันนี้มาครั้งที่สองมางวดหน้าครั้งที่สามเปิด
อืม
ครับเอาดูอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ครับผม
เจ็ดศูนย์ในปลายลาวเด้อ
ไปลาวทุกคน
ครับเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด
ครับ
โอ้ยทำไมแย่ได้จังเลย
อ่ะครับอ่ะกลองก็จะอัพประมาณนี้ทุกคน กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กำลังใจพิทักษ์หน่อยครับหัวโนด้วยนะครับ
ครับโนจริงๆพี่เท่า
ครับทุกคน
นี่นิ้ว วันนั้นเรามาถ่ายช่วง
อืม
เย็นๆเนาะพี่ก็เห็นโดรน
อืม
ก็เห็นโดรนบินตรง
ตั้งแต่นั้นมา
เป็นโดน
ข้ามเลย
ครับข้ามมาก็ พอดีเขาก็ประกาศว่า โดรนของฝั่งทางโน้นนั่นแหละ
อืม
มาสอดแนม
เจอโดรนเข้าไปเลยวิ่ง
เลยเปิดอาลาดใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเจ้าเราไปหา
อ่ะเนี่ยทุกคนอ่ะ
ทัดมองส้มนุ ดูส้มดู
ดูส้มเป็นเป็นแตงโมครับ ไหนไปไหน
ส้มอ๋อลูกส้ม
อ๋อลูกส้ม
เมนิดเห็นก็บอกเลย
เห็นอะไรนี่บอกเลย
บอกให้ มันเห็นส้มไหมงี้
เอาดูเห็นแตงโมเอาทุกคนตกใจเห็นส้มนะ
เห็นส้มครับ หรือจะมาส้ม
อืม
หรือใครชอบเทงเทงส้ม
เอาก็ ปู่เขาให้ปริศนาเนาะ
อืมให้ดูส้ม
ไอ้ดูส้ม
ส้มกี่ลูกอะ
จาน
ถ้าดูในส้มอันนี้ส่วนตัวเนาะ
ครับ
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหกอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวตีเป็นจานนี่นี่นี่ทุกคน ตรงนี้เป็นเป็นถ้ำนะทุกคนนี่
เป็นถ้ำที่ที่ที่เจอไอ้นั่นอะเจออะไรนะเจองูวันนี้ที่เราทำ
จานเปรตลูกไปละ
ห้าสี่เก้า
เจองูตัวนี้น่าจะอยู่มีมีเจ้าของอยู่นี่แหละ
ผมมองเห็นห้าสี่เก้า
อยู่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 
นี่นะ
อืม
ก็เป็นถ้ำนะ
อะไรพิทัศน์ จาน อันนี้จานเก่าเลย
โอ
ชอบเลยไป้
จานไม่มีเลขเตอร์เนาะ
อ่ะมีไหม อ่ะดูเลยครับทุกคน
นี่นะคะ
กลัวมีเลขอีก
นี่นะคะท่านผู้ชมพิทัศน์เจอของดีนะคะนี่ของเก่าเลยนี่
โอ้ยตั้งแต่เมื่อไรเนาะ
บอกเลยเหรอ
นี่นะคะ
จน
พวก
เป่า
นี่ค่ะเป่าเป่าเอิ่มพ่วง
พุทโธธรรมโมสังโฆ จานเจ็ดกลมกลมศูนย์ อ่ะ ตีง่ายแต่เลขเยอะนะครับตีไปงั้นเล่นๆจานโบราณครับ
เกิดเลยแต่หนอจานโบราณได้นี่
จานลายดอกไม้
สมัยสมัยอะไรสมัยสสสมบัติ
สมัยกรุงศรี
แต่ถ้าบาทนี่ไปแล้วเนาะ
ครับบาทเอาไปแล้ว
บาทตั้งตรงนี้พี่ทัศน์
บาทเอาไปแล้ว
บาทตั้งอยู่ตรงนี้ครับ
ตั้งตรงนี้บาทแล้วก็
บาท
ตรงนี้ นี่ตรงกลางกลางนี่แหละ
เออแต่ก่อนเราก็มาถ่ายบาทประจำนะเนาะแต่ก่อน
อืม
ยืนเคยไงเนาะหมอ
กัน
ว่า
ไม่เห็น
มันกวนเนาะโอ้ยนอโจรเนาะ
นู้มีแต่ฟอนกจานเนาะฟอนกจานเนาะ
นอโจรเลย
เดิน
ไม่ใช่จานเยอะบ่
นี่นอนเจ๊เห็น
อ่ะ
ที่วันนั้นไม่มีไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้มอง
ไม่ได้มองมันลึก
ครับแต่นี่ผมเอามาถวายใหม่
อ๋อ
อันนี้พุทธ ตรงไหนเนาะวันนั้น อืม บอกตรงนั้นก็อะหยะเลยไง
อืม
อืม
เอาถามว่าอะไรอีก
ก็ขอบคุณพิทัศน์ อย่างมากเลยนะครับเลขเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราโค้งสุดท้าย
โอ้เกี่ยวกับความฝันเนาะ
เออความฝัน
ครับเกี่ยวกับความฝันที่ผม เห็น สาธุเต่า
โอ้โย
พันปีวันนั้นฝันว่า
เราก็ลุกตาม
ฝันว่ามีลูกศิษย์ลูกหา